เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เหมือนไม่ได้เจอกันมาเป็นชาติเนี่ย เนี่ย เนี่ย รักเหลือเกินนะพ่อนะนะ รักเหลือเกิน นั่นนั่น เมื่อวานนี้ มีโชคไปกินอะไรมาอ้วก เต็มที่นอนเลย
จะลงเลยล่ะ
โอ้ยที่อยู่กับแม่นี่เหมือนจะตาย นั่นแหละปากไปดมอื้อตัวเองมา <laughs> ปากดมอื้อมาด้วย เต็มที่เลย
มันก็แยกกันแล้วกันละ
เต็มที่เลย
แย่งกันแย่งกัน
นั่น นั่นนั่น
แย่งกันแย่งกันแย่งข้อกันแย่ง
นั่น อ่ะไปหาแม่ดำแล้วเหรอ ไป หาแม่ดำ
จอดรถไม่คอยไม่ทันมันหรอกมันโง่โดด ตู้ด พวกเราลงรถเลย จับมันมาอยู่ร่วงตบตบทุกวันเลย
หาแม่ดำไป ไป ไปไหนเขาก็สะออน
เนี่ย
นี่ ที่อยู่ บายบาย บาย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  บายบาย